อย
ครับ สวัสดีครับ ผมชายหล้า ภ.หลักบุญครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
อ่ามาซ้อมที่เก็บตัวที่พีเคมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็พี่ๆน้องๆเยอะเลยครับพี่
อ่าก็ในค่ายเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบหกหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสี่หกสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ไมแข้งครับเตะ
ว่า วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นน้องนะ
มีเตะ ใช่
อ่ายังไม่เคยต่อยกันด้วย
อย่างครับ
และครั้งแรกเลยและศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ครับ ก็ศึกษามาครับ
น้องมวยสไตล์
ฝีมือครับแข้งซ้ายเหมือนกัน
ซ้ายชนซ้ายเลยวันนี้ แล้ววันนี้มาเจอรุ่นน้อง วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเดียว แต่วันนี้เรามาชิงแชมป์ด้วย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดจากน้องกลับบ้านเราได้ไหม
ต้องเอาเข็มขัดที่กลับที่ค่ายกับที่เมืองเลยให้ได้ครับ
อ่า มั่นใจเลย วันนี้เลยต้องล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยกับโยธินครับ
ที่
อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่นี่ครับราชดำเนิน
อ๋อวันนั้นสามยกเนาะเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับ แพ้พี่โยธินไปครับ
ออกมาแพ้คะแนนไป วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยอะไร
อ่าร้อยยี่สิบหกทำไม่ได้
ร้อยยี่สิบหกแต่มันสามยก แล้วห้ายกอ่ะ เราห่างหายห้ายกนี่ไปเท่าไหร่เนี่ย นะ
ปี
เนาะนานเลยนะ อืม เคยต่อยห้ายกนี่เวทเท่าไหร่ ตอนนั้นล่าสุด ร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกแต่วันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเก้าเลย
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ก็พอดีครับสำหรับผมเพราะว่าน้ำหนักผมก็เยอะขึ้น
เรา ขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาด้วย เมื่อเช้ามาเวน้ำหนักนี้ร้อยยี่สิบเก้าลดหรือพอดี
พอดีเป๊ะครับ
มาผ่านเรียบร้อย ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาเข็มขัดกลับบ้าน
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
หก
ประมาณ
ห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยหลักร้อยบวก ได้แล้ว เป็นร้อยบวก
ประมาณครับ
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ขอพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้รับชัยชนะได้รับเข็มขัดกับเมืองเลยมื้อนี้นำด้วยครับผม
อ่ะ
ผมก็เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ